สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่อยู่เบื้องหน้าท่านนี้ เป็นเหรียญของ พระครู วาทีธรรมคุณ หรือหลวงพ่อบุญนะครับหรือหลวงพ่อบุญ แห่งวัด ลานคา อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า พระครูวาทีธรรมคุณหรือหรือ หลวงพ่อบุญนั้นเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อีกรูปหนึ่ง ที่น่านับถือนะครับ นี่ผมจะดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ใช้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมียันนะครับ นะครับแล้วก็มีพศกำกับนะครับ ปีที่ปลุกเสกสร้างนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระครูธรรม วาทีธรรมคุณหรือหลวงพ่อบุญนั้นเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเคร่งครัดใน ศีลจา นุวัตรนะครับ ท่านมีคาถาอาคมดีนะครับเป็นที่ นับถือของพุทธศาสนิกชน หรืออุบาสกอุบาสิกา โดยเฉพาะในจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ นะฮะแล้วก็จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนะฮะ จังหวัดที่ใกล้เคียงก็มี สิงห์บุรี นครปฐมนะครับ นะการจะกาญจนบุรีนะครับนะรอบๆนะครับนะครับ วันนี้ ผมขอจบการบรรยาย ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม จงมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ สวัสดีครับ